OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Neymar Junior นะครับผม ตัวที่อยู่ในแพ็คตัวล่าสุดนะโอเค คือตัวนี้ คือตัวนี้เนย์มาร์นะครับผม ลงสนามเวลตัน เวลตัน เอากดไม่ไปอ่ะ โอเคร้อยสองเหรอ เนย์มาร์ร้อยสองเหรอเมสซี่ร้อยสี่เนย์มาร์ร้อยสองอืม แต่อย่าลืมว่ามันมี boost boost เสริมนะ มี boost เสริม ถ้ามันได้ boost เลี้ยงบอลเนี่ยมันจะไปเป็นหนึ่งร้อยสองป่าวะ หรือว่ามันตันแค่นี้ <laughs> ถ้า boost เสริมนะ ถ้า boost เสริมไปเลี้ยงบอลเนี่ยมันจะเป็นร้อยสองไหม หรือว่ามันอยู่ร้อยหนึ่งเหมือนเดิม น่าจะร้อยสองได้นะ น่าจะ น่าจะ น่าจะได้แหละผมว่าร้อยสองร้อยสามได้ เพราะว่ามัน boost ต่างกัน มันแยก boost มันไม่ได้ มันไม่ได้จำกัดนี่ ผมว่าใช่ไหมอืมมาเนมา เนมาที่เคยมาให้ซื้อเนี่ย มีเวอร์ชันไหนวะ ที่เคยมาให้ซื้อ โอ้โห รู้สึกว่าจะน้อยกว่าเมสซี่เยอะ เมสซี่มีมีหลายเวอร์ชัน ทั้ง booster ม่วง ทั้งนู่นนี่นั่นเยอะ เนมาที่มาให้ซื้อน่าจะเป็นตัว ตัวเนี้ยตัวบน ตัวบนทีมชาติบราซิลเนี่ยนะครับผม แล้วก็ Showtime Showtime ฟรีนะ ใช่ไหม ตัว Showtime มาฟรีนะครับผม โอเคมา นะถ้าเทียบกับตัวนี้ ตัวนี้เนี่ย เป็นชุดแรกๆนะครับผมที่มาพร้อมกับเมสซี่นะฉะนั้นหนึ่งร้อยหนึ่งกับหนึ่งร้อยสองโอ้โหร้อยสองกินขาด ตำแหน่งเดียวกันแต่คนละสไตล์นะ นะครับผม ตำแหน่งเดียวกันแต่คนละสไตล์ ตัวเก่าสไตล์สร้างสรรค์เกม ตัวล่าสุดเป็นสไตล์ปีกนะครับผม โดยรวมก็ตัวล่าสุดดูดีกว่าวะความเร็ว อืม ตัวล่าสุดดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะ ถ้าตัดเรื่องสไตล์ออกนะ นะ ดูดีกว่าอย่างชัดเจน แล้วก็จะมีเวอร์ชัน เวอร์ชันบราซิลอะ เวอร์ชันนี้ โอ อาร์ ค่อนข้างสูง โอ้โหหนึ่งร้อยเหรอหนึ่งร้อยจริงหนึ่งร้อยมันสู้ร้อยสองไม่ได้อยู่แล้ว speed มันได้ speed ต้นกับ balance ตัวตัวเก่าอะนะ นะครับผม ตัวล่าสุดดีกว่า โอเค เนมาก็ถือว่าน่าซื้ออยู่นะ น่าซื้ออยู่นะ ใครที่คนใครที่ชอบใช้เนมานะน่าซื้อนะ นะ ตัว Showtime ฟรีเนี่ย โอเวอร์น่าจะไม่ถึงนะ ตัว Big Time เนี่ยน่าสน ตัวนี้น่าสน Big Time นะฮะ โอ้ร้อยสองเหมือนกันว่ะ แต่เป็นตัวสร้างสรรค์เกมว่ะ คนละสไตล์แต่แต่เป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับผม เกมรุกได้ตัวบาซ่าเอ่อเลี้ยงบอลแล้วบอลกับตัวได้ตัวล่าสุดค่อนข้างเยอะสองสั้นตัวล่าสุดจบสกอร์ตัวละโอ้โห แถวบนเนี่ยตัวล่าสุดกิน แถวล่างความเร็วได้ตัวได้ตัวบาซ่า พลังงานยิง speed ต้น balance ตัวบาซ่าโอเค สูสีดีคนละแบบ ดีคนละแบบนะครับผม ครองบอลจบสกอร์ความโค้งจ่ายบอลเนี่ย ตัวล่าสุด แต่เรื่องความเร็วให้ตัวบาซ่า ดีคนละแบบว่ะ ดีคนละแบบ แต่ถ้าสลับกันนะ ถ้าสลับกันนะ ถ้าเอาพวกจ่ายบอลนะฮะจ่ายบอล แล้วบอกกับตัวมาอยู่ฝั่งบาซ่านะแล้วเอาความเร็วมาอยู่ฝั่งบาไอไปอยู่ฝั่งบราซิล ผมว่าน่าจะ work มากเพราะว่าตัวบราซิลเป็นสไตล์ปีกนะเน้นความเร็วมากกว่าตัวสร้างสรรค์เกมนะครับผม แต่ก็สูสีนะสูสีกันสองเวอร์ชันนี้นะตัว big time โอเคนะแล้วก็ตัวนี้ที่มาในชุดนั้น น่าจะน่าจะโหดเลยแหละนะฮะปึ๊บร้อยสองเหมือนกันร้อยสองเกมรุกได้ตัวล่าสุดนะฮะครองบอล ball control แล้วกับตัวเนี่ยได้ตัวได้ตัวเก่านะครับผม เปิดบอลตัวเก่าจบสกอร์ตัวเก่าล่าสุดได้ความโค้งรุกตั้งเตะอือหืออือหือนะแถวบนเนี่ยเอาจริงแอบสูสีนะ แต่ตัวล่าสุดจะได้ลูกตั้งเตะกับความโค้งเนี่ยเยอะบวกเยอะมากนะฮะเอียงไปทางตัวล่าสุด ถ้าแถวล่างโอ้โห โอ้โห ถ้ามาทรงนี้เหรอ แต่คนละสไตล์ว่ะเอาจริงนะ มันคนละสไตล์กันว่ะนะตัวหนึ่งสร้างสรรค์เกมตัวหนึ่งสไตล์ปีกว่ะนะครับผม อือหือ อือหือ ยังไงดี ถ้าตัดเรื่องสไตล์ออกยังไงดีนะฮะ ถ้าตัดเรื่องสไตล์ออกยังไงดี ถ้าดูโดยรวมตรงนี้นะ ความเร็ว balance โห ถ้าดูโดยรวมนะ ผมเอียงไปทางตัวเก่าว่ะ เอียงไปทางตัวสร้างสรรค์เกมป่ะนะถ้าตัดเรื่องสไตล์ออกนะนะแต่ถ้าคนที่ชอบสไตล์ปีกในตำแหน่งนี้ก็เล่นดีเลยแหละนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าเป็นตำแหน่งนี้เนี่ย มันต้องเป็นปีกหรือไม่ก็ hole player นะจริง ถ้าเป็นตัวสร้างสรรค์เกมเนี่ย มันก็กลางรุกเนี่ยมันจะเหมาะกว่า แต่มันก็เล่นได้หมดเลยเอาจริงถ้าคนชอบนะนะแต่ส่วนตัวโอ้โหถ้าถ้าตัดเรื่องสไตล์ออกนะ อืม เอียงไปทางตัวเก่า ถ้ามีสไตล์มาด้วยเนี่ย ผมว่าตัวล่าสุดก็โอเคนะมันเป็นสไตล์ที่เหมาะกับตำแหน่งนะครับผม อืม นะแล้วก็จะมีเอาหมดแล้วนะครับผมหมดแล้วสำหรับเนย์มาร์นะก็จะมีประมาณสามเวอร์ชันที่สูสี มีบาซ่า มีบราซิลนะครับผม เก้าแปด เก้าแปด เก้าเจ็ด แต่ตัวล่าสุดเนี่ยข้อดีของมันก็คือมี boost คู่นะ boost เสริมเนี่ย ถ้าใครอัพถูกจุดเนี่ยเจ๋มเลยนะนะมีสิทธิ์ที่โอเวอร์จะขึ้นไปร้อยสามเหมือนกันนะครับผม โอเค โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเทียบค่าพลังเนย์มาร์จูนิเนย์มาร์จูเนียนะเป็นตำแหน่งเดียวกันหมดแหละเนย์มาร์นะแต่ตัวล่าสุดจะเป็นสไตล์ปีกและสไตล์ปีก น่าจะเป็นเวอร์ชันเดียวปะเออว่ะเนย์มาร์แม่งตัวซัตัวสร้างสรรค์เกมหมดเลยว่ะ เหมือนเมสซี่เลยว่ะนะและเป็นมาอันแบบเวอร์ชันปีกเวอร์ชันแรกนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.